สวัสดีครับ อยู่กับผมนายซินกับเกม Epic War Thrones ครับผม คลิปนี้ครับเป็นคลิปเจาะลึกขุนพล ที่เราจะมาทำความรู้จักกับขุนพลในเกม Epic War Thrones นะครับผมที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับนวนิยายชื่อดังอย่างสามก๊กนั่นเองนะครับผมและวันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับสาวงามนามว่าไต้เกี้ยวนะครับผมไต้เกี้ยวนะครับก็เป็นหนึ่งในสอง สาวงามนะครับผมของ พี่น้องเกี้ยวนะครับผมก็จะมีเสี่ยวเกี้ยวกับไต้เกี้ยวนั่นเองนะครับไต้เกี้ยวก็เป็นพี่คนโตนะครับผมพี่แล้วก็เสี่ยวเกี้ยวเป็นน้องนะครับผมก็ตัวของไต้เกี้ยวนะครับผมก็เป็นเมียของซุนเซ็กนะครับ เป็นหนึ่งในขุนพลนะครับของง่อก๊กนั่นเองนะครับเป็นผู้นำนะครับผมแล้วก็ เสียดายครับผมที่ซุนเซ็กเนี่ยนะครับครองรักกับไต้เกี้ยวเพียงแค่3ปีนะครับซุนเซ็กก็เสียชีวิตไปนะครับแล้วก็ไต้เกี้ยวครับก็เป็นหญิงม่ายนะครับผมที่อยู่ ในเมืองนั่นเองนะครับผมก็ ประวัติของไต้เกี้ยวนะครับในเรื่องราวของสามก๊กก็จะมีประมาณนี้เรามาความรู้จักกับไต้เกี้ยวในเกม Epic War Thrones กันบ้างครับผม ป้ายคำสั่งอยู่ที่ป้าย7นะครับผมหมู่เป็นประเภทธนูนะครับผมค่า stat นะครับผมจะมีค่าเสน่ห์นะครับสูงนะครับ 2.5 นะครับรองลงมาก็เป็นค่า INT นะครับผมแล้วก็มีค่า speed กับ rush อยู่กลางๆนะครับแล้วก็มี Defense Strength เนี่ยที่ค่อนข้างต่ำเลยทีเดียวนะครับต่อไปเรามาดูที่ skill ขุนพลกันบ้างครับผม skill ขุนพลมีชื่อว่าอีกฟากฝั่งน้ำนะครับอันนี้เขาพิมพ์ผิดครับอีกฟากฝั่งน้ำเอฟเฟกเป็นปัญญากลุ่มแล้วก็ควบคุมรายละเอียดเขาบอกว่าเป็น damage น้ำนะครับสร้าง damage ปัญญา 120% ต่อทัพศัตรูในระยะถ้าเป้าหมายอยู่ในสถานะน้ำท่วมจะปลดปล่อยอาวุธต่อเขานะครับโจมตีทั่วไปไม่ได้ต่อเนื่อง10วินาที cooldown skill 20 วินั่นเอง นะครับผมก็จะทำให้ ไต้เกี้ยวครับผม มี damage นะครับที่ ไม่ได้แรงมากนักนะครับแต่ว่าจะปลดปล่อยอาวุธถ้าศัตรูติดน้ำท่วมเนาะนะครับต่อไป skill 1ครับ ชื่อว่างามก๊กนะครับผมเป็น skill passive effect เป็นประเภทควบคุมครับรายละเอียดเขาบอกว่าทุกครั้งก่อนที่ตนเองก็คือตัวไต้เกี้ยวเองนะครับได้รับ skill active หรือ skill ขุนพลโจมตีนะครับไม่รวม skill damage ต่อเนื่องพวก skill ต่อเนื่องทั้งหลายแหล่นะครับที่เป็น skill สถานะเนาะนะครับจะไม่รวมนะครับมีโอกาส 40% นะครับที่เลเวล10นะครับปล่อยหมดพลังใส่ผู้โจมตีนะครับสร้าง damage ไม่ได้ต่อเนื่อง10 วิ นะครับทุกครั้งที่ตนเองมีสถานะด้านบวก1อย่างจะเพิ่มโอกาสอีก 10% ซ้อนได้มากสุด3ครั้งก็คือสูงสุดก็คือ 70% นั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าได้รับ buff นะครับทำให้ไต้เกี้ยวนะครับจะมีโอกาสถึง 70% ครับในการแจกบทพลังให้กับผู้โจมตี ก่อนที่จะโดนด้วยนะเนี่ยก่อนนั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าศัตรูครับไล่ skill ที่เป็น skill ขุนพล หรือ skill active ครับมาโดนไต้เกี้ยว นะครับมีโอกาส 70% เลยครับที่จะ โดนปล่อยหมดพลังก็คือจะไม่โดน damage นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็น skill หนึ่งที่ เก่งอะถือว่า skill นี้ใช้ได้เลยครับเป็นสาย support ที่ work มากๆนะครับถามว่าบ่อยไหมที่จะโดนนะครับนี่ผมมาดูนี่ผมใช้อยู่นะครับนี่มาดูเลยนะฮะว่าบ่อยแค่ไหน นะครับในดูในสมรภูมิครับอันนี้ผมก็ไปสู้ตีเมืองนะครับผม เรามาดูในตอนตีเมืองกันนะครับว่าบ่อยแค่ไหนนะครับเรามาดูทัพนี้ครับ นี่ครับ สถิติครับเรามาดูได้เลยครับสุดกำลังอันนี้3ครั้งไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับเรามาดูทัพนี้ นะครับอันนี้สุดกำลังก็3ครั้งนะครับ จะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับผมเรามาดูอันอื่นบ้าง นะครับนี่เรามาดูอันนี้บ้างนะครับ นี่12ครั้ง เยอะมาก บอกเลยนะครับเยอะจริงๆนะครับ ก็ถ้าโดนบ่อยๆ <laughs> ก็เยอะแหละครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็น ตัวดึงครับที่แจกสุดกำลังบ่อยมากครับแล้วก็จะทำให้ทีมถึกขึ้นด้วยเพราะว่าสุดกำลังเนี่ยก็คือทำให้เขาเนี่ยนะครับไม่แสดงผล damage นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ถือว่าเก่งนะเก่งพอสมควรเลยนะครับผมไม่ค่อยสมกับป้าย7เท่าไหร่ นะครับผมแต่ stat ค่อนข้างน้อยนะครับการสร้าง damage อาจจะไม่ได้แรงนักนะครับผม เราเลือก skill 2 skill 3ให้กับเขาดีกว่านะครับผม concept ก็คือถ้าสมมติว่าเป็นขุนพลหลักเนี่ยยังไงก็ต้องมี ติดน้ำท่วมสักหน่อยนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ติดปลดปล่อยอาวุธนั่นเองนะครับผม skill น้ำท่วมที่มีอยู่ในเกมนี้นะตอนนี้ season 1นะครับก็จะมีอยู่2 skill ด้วยกัน ก็คือ skill ระดับ A นะครับผม เรามาดูในบันทึกขุนพลดีกว่า skill ระดับ A จะอยู่ที่คน ไหนเอ่ยหาก่อน จะเจอไหมเนี่ย นี่ครับงอกกกท้ายนะฮะงอกกกท้ายครับผมชื่อน้ำไร้รูปร่างครับอันนี้ก็จะแจกปล่อยน้ำท่วม 150% นะครับ damage นะครับ ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับผมแล้วก็เป็น skill ระดับ S เลยครับ skill ระดับ S ก็คือ skill ของกวนอูนะครับผมชื่อว่าน้ำเจ็ดทับนั่นเอง skill นี้ก็จะแจกน้ำท่วมด้วยนะครับผม ก็ถือว่าเป็น skill หนึ่งที่ ค่อนข้างโอเคนะครับถ้าอยากจะเป็น damage หลักเนาะแต่ถ้าไม่ใช่ damage หลักครับก็อาจจะใส่ skill support ต่างๆนะครับผมก็เลือกเอาตามชอบนะครับผมแล้วก็แต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้น skill เวทเนาะ นะครับผม skill เวทก็ ลองเลือกดูครับมี skill เวทที่หลากหลายนะครับผมให้เลือกใช้นะครับผมที่แนะนำก็เช่น skill ของอุยซี นะครับผมชื่อว่าไฟลามทุ่งนะครับอันนี้ skill ระดับ A เนาะ นะครับผมแล้วก็ skill ของฮูหยินนะครับผมลมป่วนนะครับนี่ก็ skill ระดับ A เหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับผมแล้วถ้าเป็น skill ระดับ S นะครับผมก็ Skill damage นะครับผมก็มีหลาย skill นะครับ เช่น skill แผนการนับร้อยนะครับผมอันนี้แลกได้จากตัวของซุนฮกหรืออีเกียดนะครับ ก็สามารถแลกได้นะครับ เป็น damage ที่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว แต่จะไม่ค่อย combo กับตัวของไต้เกี้ยวเท่าไหร่ อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าควรใช้ที่เป็นน้ำท่วมมากกว่านะครับ ที่จะทำให้ skill เนี่ยของไต้เกี้ยวนะครับ แสดงผลได้มากที่สุดนะครับ โดยเฉพาะ skill ตรงนี้นะครับผม ต่อไปเป็นเรื่องของพันธนาการการจัดทัพบ้างนะครับ เราไปดูพันธนาการกันก่อน พันธนาการก็คือเทพธิดางอกกกนะครับ ก็ประกอบไปด้วยเตียวเกี้ยวไต้เกี้ยวซุนซั่งเซียงนะครับ แล้วก็ครูฝึกพลเท้า อันนี้จะมาใน season 3นะครับ ตอนนี้ยังไม่มารอไปก่อนนะครับผม ก็ทัพประมาณนี้ ซึ่งผมก็จัดทัพนี้อยู่นะครับผมนี่ผมจัดให้ดูนะครับผม แต่ว่า ผมไม่ได้เอาไต้เกี้ยวเป็นตัวหลักนะครับ เอาตัวหลักเนี่ยเป็นซุนซั่งเซียงนะครับผม ซึ่งถ้าจัดทัพสามสาวแน่นอนครับผม ทัพสามสาวเนี่ยยังไงก็ต้องมี skill นี้นะครับ งามเมือง นะครับผมแลกมาจากเตียวเซียนนะครับผมก็เพิ่ม damage ขุนพลหลักเพศหญิงฝ่ายเรา 20% นะครับแล้วก็ทำให้รองแม่ทัพเพศหญิงได้รับ damage ของจากผู้ชายเนี่ยลดลง 20 ด้วยนะครับผม 20% ด้วยก็ถือว่าเป็น ทำให้ขุนพลหลักนะครับ damage แรงขึ้นแล้วขุนพลรองเนี่ยถึกขึ้นนะครับ เวลาเจอกับผู้ชาย นั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็อาจจะมีอีก skill หนึ่งนะครับผมที่จะเสริม นะครับ ขุนพลทัพหญิงนะครับผมก็คือ skill กังตังนะครับแลกมาจากเอ็นสี skill เนี้ยนะครับก็จะเป็นการอันนี้ใส่ตัวที่จะเป็นตัวแท้งนะครับผมก็จะแบ่งเบา damage นะครับ ให้กับผู้ชาย 30% นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้อาจจะให้ซุนซ่างเซียงเป็น damage หลักนะครับก็ได้นะครับเพราะว่าซุนซ่างเซียงเนี่ยถือว่า damage ค่อนข้างแรงอยู่ นะครับผมแล้วก็เลือกทัพตามสะดวกนะครับแต่ถ้าไม่มีซุนซ่างเซียงครับเสี่ยวเกี้ยวนี่จะได้ฟรีเนาะ login วันที่2นะครับไต้เกี้ยวก็ ใครเติมเงินถึงนะครับ ก็จัดไปนะครับผมยังเติมเงินไม่ถึงนะครับแต่ได้มานะครับผมเนี่ยเติมเงินตรงเนี้ย นะครับ เนี่ยสะสมเติมเงินนะครับ เนี่ยครับถึงลัญชกรถึง 3,880 นะครับก็จะได้มานั่นเองนะครับผมก็สำหรับ ไต้เกี้ยวนะครับผม เมียของซุนเซ็กนะครับก็พอแต่เพียงเท่านี้ครับผมใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ